บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน เริ่มต้นสนับสนุนกีฬากอล์ฟครั้งแรกเมื่อปี 2005 โดยได้ให้การสนับสนุนกลุ่มนักกอล์ฟเยาวชน ไปแข่งขันกอล์ฟรายการ Junior World Golf Championship ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันเยาวชนเหล่านั้นได้เติบโตขึ้นมาเป็นนักกอล์ฟที่มีชื่อเสียง อย่างโปรเมเอริยาจุธานุการ โปรเรอมรินทร์ไกรวิเชียน จากนั้นไทยเบฟได้เริ่มเข้ามาสนับสนุนและพัฒนาวงการกอล์ฟไทยอย่างเต็มตัว ตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงระดับอาชีพ ภายใต้โครงการ ThaiBev ThaiTalent ซึ่งเป็นการสนับสนุนส่งเสริมความสามารถและพรสวรรค์ของคนไทย เราได้สร้างเส้นทางสู่การเป็นนักกอล์ฟอาชีพ ในโครงการช้าง Thailand Junior Golf Circuit ทัวร์นาเมนต์กอล์ฟเยาวชนอันดับหนึ่งของเมืองไทย เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนทั่วประเทศได้ลงแข่งขันเพื่อพัฒนาฝีมือ ซึ่งปีนี้ก้าวสู่ปีที่ 8 พร้อมต่อยอดด้วยการเฟ้นหานักกอล์ฟฝีมือดี ในทัวร์นาเมนต์ช้าง Thailand Junior Golf Circuit เข้าสู่โครงการช้าง Thailand Junior Golf Clinic จัดอบรมทักษะกอล์ฟตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเข้าแคมป์ระดับ PGA Tour Academy เพื่อเป็นการสร้างนักกอล์ฟไทยให้มีมาตรฐานระดับสากล นักกอล์ฟที่มีความสามารถและพรสวรรค์จะถูกคัดเลือกเข้าเป็นนักกอล์ฟไทยทาเลนต์ซึ่งในปัจจุบันมีนักกอล์ฟในโครงการรวม 26 คน ซึ่งแต่ละคนต่างพัฒนาผลงาน สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง และไต่อันดับเพื่อนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย อย่างโปรกันเจริญกุล ได้ไปสร้างชื่อเสียงในรายการ The Open Championship 2019 หนึ่งในรายการเมเจอร์ที่เก่าแก่ที่สุดใน 4 รายการของโลก ณ สนาม Royal Portrush ประเทศไอร์แลนด์เหนือ และปัจจุบันเป็นโปรกอล์ฟมือวางอันดับ 2 ของไทย ที่กำลังลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกในกลางปีนี้ โปรเต๋อพิสิทธิ์ชัยทิพพงศ์แชมป์ไทยแลนด์ PGA ทัวร์รายการนครราชสีมาแชมเปี้ยนชิพ 2020 โปรเรอมรินทร์ไกรวิเชียนเพิ่งคว้าแชมป์ในการแข่งขันกอล์ฟรายการ Winner Golf Tournament One Day Tour 2021 โปรภูมิพัทโรพงศ์เพิ่งคว้าแชมป์แมตช์เปิดฤดูกาล All Thailand Golf Tour 2021 รายการบุญชูเรืองกิจแชมเปี้ยนชิพ 2021 และนักกอล์ฟคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนเป็นผลผลิตและความตั้งใจในการสร้างและผลักดันเยาวชนไทยสู่เวทีโลก มาตลอดระยะเวลากว่า 15 ปี ไทยเบฟยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและเสริมสร้างรากฐานที่มั่นคงของวงการกีฬากอล์ฟไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อวันหนึ่งเราจะได้เห็นนักกอล์ฟ ThaiBev ThaiTalent และธงชาติไทยในการแข่งขันกอล์ฟระดับโลกอีกครั้ง เพราะเราเชื่อว่าหากคนไทยให้กันได้แล้ว ก็จะทำให้คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก